สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้เราจะมาทำงานเกี่ยวกับเรื่อง วิดีโอบ้างนะครับ ซึ่งหัวข้อก็คือแทรกวิดีโอบนสไลด์คราวนี้ในคอนเซปต์ของการแทรกวิดีโอบนสไลด์เนี่ย มันก็จะมีทางที่คุณจะนำวิดีโอเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมขอเน้นว่าสามทางหลักๆแล้วกันนะครับ หนึ่ง คุณมีไฟล์วิดีโออยู่บนเครื่องคุณอยู่แล้ว นะครับก็นำเข้ามาเลย สอง เราไม่มีไฟล์วิดีโออยู่บนเครื่องครับก็สามารถไปนำเข้ามาจากเว็บได้ นะครับแต่ในความหมายคำว่านำเข้าจากเว็บเนี่ยแปลว่าคุณก็ต้องมีแหล่ง ที่จะไประบุถึงว่าวิดีโอชุดนี้อยู่ที่ไหนซึ่งส่วนใหญ่เราก็นิยมที่จะเข้าไปที่ตรง YouTube นะครับเราก็ก๊อปลิงก์ YouTube มาแปะเข้าไปที่ตัว PowerPoint เดี๋ยว PowerPoint ก็จะดึง วิดีโอจาก YouTube เข้ามาเองครับแต่วิธีนี้มีข้อจำกัดนิดหน่อยเวลาที่คุณอยากจะโชว์ present นำเสนอ present แปลว่าในขณะนั้นเครื่องคุณก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะครับเพราะมันจะต้องเข้าไปดึง ลิงก์วิดีโอจาก YouTube เว็บไซต์นั่นเองนะครับ วิธีที่สามครับ คุณสามารถบันทึกหน้าจอคุณโดยผ่านโปรแกรม PowerPoint เลยครับ ให้มันเป็นรูปแบบวิดีโอเช่นคุณอาจจะต้องการสอน วิธีการใช้งาน Microsoft Excel วิธีการใช้งาน Microsoft Word คุณก็บันทึกจากหน้าจอคุณเองครับเปิด Power เปิดตัว PowerPoint ขึ้นมาแล้วก็บันทึกการใช้งาน Word Excel ให้กลายมาเป็นวิดีโอเดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับ สุดท้ายครับพอคุณได้วิดีโอมาแล้ว บางครั้งความยาวมันอาจจะยาวไปคุณอาจจะขอล่นหน้าสักหน่อยนึงเข้าไปสักห้านาที ล่นหลังอีกหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่าเราสามารถปรับซ่อนบางส่วนได้ครับแต่ย้ำว่าซ่อนได้แค่เพียงส่วนหน้าหรือส่วนหลังเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถซ่อนส่วนกลางได้อ้าวเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับก่อนอื่นครับเราจะกลับไปที่ไฟล์เดิมเรา ซึ่ง New Slide ขึ้นมาใหม่ตามปกติเป็นหน้าว่าง เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนำเข้าแบบแรกครับแบบง่ายๆก็คือเอาไฟล์จากบนเครื่องครับวิธีการผมก็ไปที่ Insert ครับ ไปที่แท็บ Insert นะฮะ แล้วก็มองไปทางด้านขวามือครับ คำสั่งชื่อว่า Video แล้วก็เลือก This device อ่านี่เป็นวิธีแรกนะครับนำเข้าจากไฟล์ที่อยู่บนเครื่อง this device เครื่องตัวเองครับหรือว่า this computer แล้วแต่ว่าเราใช้เวอร์ชันอะไร กรณีตัวอย่างนี้ผมขอสมมติผมอยู่ที่ดาวน์โหลดผมมีไฟล์วิดีโออยู่ไฟล์หนึ่งครับ ซึ่งนามสกุลของไฟล์วิดีโอที่คุณนำเข้าได้โอ้โหมีหลากหลายมากครับ เนี่ย นี่คือประเภทไฟล์วิดีโอที่คุณนำเข้าได้ทั้งหมดครับ ถ้าคุณได้รับไฟล์นามสกุลเหล่านี้ พวกนี้นำเข้า PowerPoint ได้หมดครับอ่าแต่ตัวอย่างของผมตอนนี้ ผมจะนำเข้ามานะครับ ของผมก็จะมีไฟล์ นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ คลิกเลือกชื่อไฟล์แล้วก็ insert นะครับ แล้วก็ลอง play ได้เลยครับ แหม นี่คือข้อดีครับ สามารถ test ได้เลย เห็นไหมครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรอโชว์นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องรอโชว์เต็มจอถึงจะเล่นได้ ตั้งค่าให้เล่น เวอร์ชันใหม่ๆเขาจะมีปุ่มที่เป็น bar control อยู่ด้านล่างให้เรา play ได้เลยครับ นะครับ อันนี้ผมให้ดูภาพ นะครับ นี่คือวิธีการนำเข้าวิธีแรกครับ นำเข้าจากไฟล์ นำเข้าจากไฟล์นะครับ มาดูวิธีที่สองครับ นำเข้าจากเว็บ แต่วิธีนี้ที่เคยย้ำไปแล้วครับว่าคุณจะต้องไป Copy แหล่งวิดีโอนั้นก่อนอ่าผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ YouTube เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่ YouTube เว็บไซต์
One of the great challenges in this world
สมมติการว่า
is knowing enough about a
ผมจะไปดูประวัติของ Microsoft หน่อยว่าที่มาที่ไปของ Microsoft เป็นยังไง ผมก็พิมพ์นะครับ เป็นภาษาไทยเหมือนเราค้นหาทั่วๆไปครับ ประวัติ Microsoft ผมก็พิมพ์ตรงๆเลยครับ ประวัติ Microsoft ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ Enter ก็เหมือนการค้นหาผ่านในเว็บไซต์ YouTube ทั่วๆไปครับ แล้วก็เลื่อนดูว่าคุณอยากจะดูอะไรก็ได้ อ่าที่ผมขอดูว่าเออเรื่องจริงของบิลเกตที่คุณอาจจะไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ อ่าผมก็เลือก เลือกแล้ว เดี๋ยวผมจะขอ Copy ตรงนี้ไว้ครับ
คุณคงรู้จักบิล เกตส์ ชายผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์ที่เข้ามามีบทบาท
จุดสังเกตคือคุณต้องก๊อปตรงนี้ครับ ต้องก๊อปลิงก์ไปครับ ต้องก๊อปลิงก์นะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปนะฮะ คลิกขวา Copy Highlight Copy ว่ากันไปครับ เสร็จแล้วคุณก็ได้ลิงก์เรียบร้อยแล้ว คุณก็กลับไปครับนะครับ กลับไปที่ PowerPoint แล้วก็ไป Insert คำสั่งใน PowerPoint นะครับ เมื่อ copy link แล้วก็ไปที่ Insert เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอที่เดิมครับ แต่คราวนี้เราจะเลือกเป็นออนไลน์วิดีโอครับ มันจะให้เราระบุที่เราไป Copy มาในกี้นั่นแหละครับนั่นคือที่มาว่าทำไมถึงต้อง Copy ก่อน แล้วผมก็เอาที่ของ Copy มาวางก็คือ Ctrl V แล้วก็ Insert ครับ แล้วก็รอมันโหลด แต่การนำเข้าวิธีนี้ แต่การนำเข้าวิธีนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายดีครับ ไม่ต้องเซฟไฟล์บนเครื่องครับ การนำเข้าวิธีแบบนี้
คุณคงรู้จักบิลเกตส์ชายผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คนทั่วทุกมุมโลก
เห็นไหมครับ โอเคนะครับ
และใน
นี่คือวิธีการในการนำเข้าจากเว็บ ที่เรากำลังเห็นภาพอยู่ตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวขอแทรกภาพเข้ามาประกอบร่วมเล็กๆก็เอาจากเครื่องเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นการปรับแต่งว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่าง สำหรับที่นำเข้ามาจาก ออนไลน์เพราะเราใช้เป็นการก๊อปลิงก์ครับ อันนี้ผมก็เป็นนำจากเครื่อง อันดับแรกที่เราเห็นภาพชัดๆครับเราไม่มี bar control แต่ว่ายังไงจากลิงก์มันก็มีให้เราคลิก play อยู่ดีแหละครับอันนี้คือความ ความต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็เล่นได้ทั้งทั้งคู่นะครับ bar control กับบนเว็บ แต่เดี๋ยวมันจะมีจุดต่างตอนตกแต่งครับคราวนี้ไปดูวิธีที่สามต่อครับผมขอแนะนำวิธีที่สาม ผมจะบันทึกวิดีโอ การสอน การเปิดเข้าไปที่ Microsoft Word แล้วก็ ปิด Microsoft Word ออกมา ยกตัวอย่างสาธิตเล็กๆนะครับเพื่อจะได้ไม่กินเวลามาก เหมือนเรากำลังสอนวิธีการเข้าสู่ Word แล้วก็ปิดออกมานะครับเปิดเข้าไปใช้งานแล้วก็ปิดโปรแกรม แต่เป้าหมายทั้งหมดนั้น ผมต้องการบันทึกเป็นวิดีโอครับ พูดง่ายๆคือบันทึกหน้าจอตัวเราเนี่ยครับฉะนั้นอันดับแรกที่คุณต้องทำก่อนก็คือ คุณก็เคลียร์พื้นที่หน้าจอก่อน อันนี้จำไว้นะครับ เคลียร์พื้นที่หน้าจอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาบันทึกมันจะบันทึกหน้าจอคุณทั้งหมดถ้าคุณมีหน้าต่างเกะกะมันก็จะบันทึกไปด้วยมันดูไม่สวยไงครับ ขั้นต่อมาครับ คุณก็กลับไปที่ กลับไปนะครับ ที่ วิดีโอคุณตะกี้ที่ตัว present คุณตะกี้ที่คุณอยากจะเอาวิดีโอมาวาง นะครับที่จะเอามาวางนะครับ เสร็จแล้ว คุณก็ไปเลือกคำสั่ง insert insert นะครับ พวกนี้ แล้วคุณก็มาที่ คำสั่ง ด้านขวามือสุดครับมันจะมีคำสั่งชื่อว่า screenshot นะครับ คำว่านะครับ record screen นะครับบันทึกหน้าไอ้หน้าจอมันคือคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับพวก screenshot นะครับแต่คำสั่งก็จะเป็น screen recording นะครับมันเป็นการบันทึกเล็กๆ นะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ด้านขวามือครับ นะครับ insert screen recording พอคุณคลิกคำสั่งนี้เรียบร้อย มันจะมีแถบเครื่องมือโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ จะมีแถบเครื่องมือโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เรา วาดหน้าจอครับให้เราวาดหน้าจอ นะครับเมาส์คุณก็จะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวกครับแล้วก็ทำการวาดตั้งแต่มุมที่เราต้องการครับหน้าจอมุมซ้ายบนลากมาจนถึงขวาล่างเครื่องไอ้เครื่องมือก็จะโชว์ให้เราปรากฏแบบนี้แหละครับ พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยคลุมมาจนถึงครบพื้นที่ความกว้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มเครื่องมือเรานะครับปุ่มเครื่องมือเราก็จะเป็นรูปเหมือนกับ วงกลมสีแดงครับ ให้เรากด Record ที่วงกลมสีแดงครับ มันจะเริ่มบันทึกหน้าจอครับ แล้วเราก็สอนเรื่อง Microsoft Word ใช่ไหม เราก็เปิด Microsoft Word ครับ ก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาครับ แล้วก็สอนการเปิด Microsoft Word ตามที่เราอยากจะสอนนะครับ อันนี้วิดีโอนี้สาธิตว่าเป็นการเปิด Microsoft Word แล้วก็ปิด Microsoft Word เท่านั้น เสียงทุกอย่างที่คุณพูดเข้าไปมันก็มันก็จะมีการบันทึกลงไปครับ เสร็จแล้ววิดีโอนั้นก็จะมาปรากฏที่นะครับ สไลด์เราหรือไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องมือต่อครับ คุณก็ต้องมาที่เครื่องมือตรงนี้ พอคุณสอนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยปิด Word เรียบร้อยนะครับ คุณก็มาคลิกที่ปุ่ม stop พอคุณคลิกปุ่ม stop เรียบร้อยวิดีโอก็จะมาปรากฏบนสไลด์เราครับ แค่นั้นเองครับ ขั้นตอนนะครับ ผมบอกได้เพียงแค่ขั้นตอนนะครับ เพราะว่าหน้าไอ้หน้าจอเรามีการบันทึกอยู่นะครับ เราไม่สามารถ stop ได้ ฉะนั้นบอกขั้นตอนให้ทราบนะครับ ว่าคุณจะต้องเริ่มยังไงนะครับ ใครตามไม่ทันก็ย้อนไปดูในวิดีโอชุดนี้ที่ผมบอกขั้นตอนแล้วทุกคนก็พยายามทำตามนะครับ โอเคนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการบันทึกผ่านหน้าจอครับนะครับ บันทึกผ่านตัวหน้าจอ คราวนี้มาดูการตกแต่งครับ มาดูการตกแต่งบ้างนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเรามีรูปวิดีโอเข้ามาแล้ว รูปจากที่เรานำบนเครื่อง รูปที่เรามาจากเว็บไซต์ ผมบอกว่าในส่วนของวิดีโอที่มาจากบนเครื่อง มันเริ่มตั้งแต่นาทีที่เออไปจนถึงจบที่ประมาณนาทีที่เจ็ด ผมบอกว่ามันยาวไปนะครับ เดี๋ยวดูภาพก่อนนะครับ เอาเห็นภาพประกอบเล็กๆก่อน ผมเพลย์ดูก่อนนะครับนี่เป็นเรื่องของไทเทลก่อนนะครับ ผมดูวิดีโอแล้ว ชมวิดีโอไปนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Office สามหกห้าว่าคืออะไรนะครับ
อ่า นะครับ จากกรณีตัวอย่างนี้สมมติ มันเดินมาใกล้ๆจบแล้ว
ทีนี้ก็ตัดสินใจกันนะครับว่าจะใช้ Office สามหกห้า
อ่า นะครับ
หรือเปล่า
ผมสมมติการอย่างนี้นะครับ
แต่สำหรับฝ่ายเทคโนของโรงเรียน
นะครับ ผมยกจากสมมติอย่างนี้ วิดีโอชุดนี้มีความยาว มีความยาวนะครับ ประมาณ เจ็ด นาที สี่สิบ กว่านาที ไอ้สี่สิบ กว่าวินาที ผมบอกมันยาวไป ผมมีเวลานำเสนอแค่ ห้า นาที อ่าถ้างั้นผมจะหาทางตัด นะครับ ตัดจากด้านหน้าเข้ามาสัก หนึ่งนาที ตัดจากด้านหลังเข้ามาอีกสักหนึ่งนาที อ่า เอา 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 เอาแบบนี้นะครับ มันเป็นการซ่อนครับ ต้องย้ำว่าเป็นการซ่อนเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการตัดไฟล์วิดีโอจริงๆนะครับ เราไม่ได้มีโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอ เราแค่มีการ ตกแต่งซ่อนบางส่วนเท่านั้นเอง อ่า วิธีการไปดูครับ วิธีการทำก็คือคลิกวิดีโอที่คุณอยากจะซ่อนบางส่วน อันนี้เป็นภาพวิดีโอที่มาจากในเครื่องนะครับ ย้ำ คลิกแล้ว เวลาเราจะปรับแต่งเราก็ไปที่เครื่องมือวิดีโอครับ มันก็จะมีวิดีโอ format playback ว่ากันไปครับ เลือกมาที่ playback ครับ คำสั่งจะมีให้เราเลือกอยู่ด้านซ้ายหน่อยครับ ชื่อว่า trim video นะครับ trim video เป็นการตัดตอนวิดีโอเล็กๆนะครับ คลิกเข้าไปครับ ผมต้องการ ล่นเวลาเข้ามาจากด้านหน้า นะครับ เริ่มที่เท่าไหร่ดี ผมบอกเริ่มที่นาทีที่สัก นาทีที่สอง ก็คือล่นเข้ามา จบสักนาทีที่หก นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาเป็นศูนย์แล้วกันนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ นี่คือการล่นเข้ามาครับ ผมล่นเข้ามานะครับ สมมุติเหตุการณ์นะฮะ เพื่อให้วิดีโอมันกระชับขึ้น นะครับ ก็ไล่ไปสอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะก็ประมาณสี่นะครับ โอเค อันนี้ผมตัดไปประมาณสามนาทีนะครับ คราวนี้ลองเพลย์ใหม่ครับ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่กี้ตอนผมไม่เห็นเริ่มเลยเริ่มต้นเลยนะ วิดีโอมันเริ่มมีไตเติลมีเพลงอะไรก่อน
เป็น
เห็นไหมครับ
Word Excel PowerPoint นะครับ
วิดีโอก็เริ่มเลยครับ
แต่รอบนี้ Microsoft Office ทำงานบนคลาวด์เนี่ย
มันจะไม่มีไตเติลเพลงแล้ว แล้วพอเวลาไปจบล่ะ
โปรแกรมที่
ดูนะครับ
เป็นจุดเด่นเลยก็คือ OneDrive นะครับ
แปลว่ามันจะกินเวลาแค่ประมาณ
ก็เราไปเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับ
สี่นาที เพราะว่าผม เริ่มที่นาทีที่สอง
Google Drive นั่นเอง เรามาดูหน้าตาของ
ไล่มาเรื่อยๆ เวลาจบ ที่สุดก็คือจบที่นาทีที่สี่
Microsoft Office Word สามร้อยหกสิบห้า กันนะครับ
เห็นไหมครับ
ก็จัดการงานได้เอกสาร
แต่การทำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าวิดีโอวิดีโอคุณเสียหายนะครับ
เหมือนกันกับ Word บนพีซีนะครับ
ถ้าคุณอยากจะกลับมาโชว์เต็มๆอีกครั้งหนึ่ง
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คลิกไปที่วิดีโอ แล้วก็กลับไปที่คำสั่งเดิมครับ playback trim video แล้วคุณก็ดึงกั้นหน้ากลับ ดึงกั้นหลังที่คุณเคยล่นเวลากลับให้สุดครับ แล้วก็โอเคออกมาครับ วิดีโอคุณก็จะโชว์เต็มๆครับ ดูเวลานะครับ เห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ นี่คือคอนเซปต์ของคำสั่ง trim แต่ trim มีข้อแม้กับพวกวิดีโอที่มาจาก ออนไลน์ครับ สังเกตนะครับ ผมคลิกภาพที่มาจากออนไลน์นะวิดีโอเป็นพวกออนไลน์ ผมมาที่ playback สังเกตที่คำสั่ง trim ครับ จะเป็นสีเทาครับ ฉะนั้น คำสั่ง trim จะใช้กับวิดีโอที่มาจากบนเครื่อง ที่คุณมีมีการแทรกจากบนเครื่อง หรือ ที่แทรกมาจากการ จับภาพ ที่หน้าจอเท่านั้นครับ ที่เรียกว่าเป็น Screen Recording นะครับพอดีว่าในวิดีโอชุดนี้ผมไม่สามารถทำเป็นภาพ ของ Screen Recording ให้ดูได้นะครับ เพราะว่าผมกำลังบันทึกอยู่ นะครับ แต่ผมบอกขั้นตอนไปแล้วนะครับ ทุกท่านไปทำตามนะครับ ตามในที่ผมอธิบายตะกี้ นะครับ อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับ